ส่วนผมครับ57ของช่าง ที่เพิ่งทำจากพี่แบงค์
เกียร์3เป็นไง
เกียร์3แม่งลึกจัดแต่
ต้องลึก
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับ Champ bian channel เช่นเคยนะก็คือวันนี้นะครับผม ยังไม่กลับบ้านเว้ย <laughs> ก็คือวันอาทิตย์มันมีทริปอีกนะครับผมช่างซิ่งแล้วก็พวกพี่ๆพวก อันเข้าให้อยู่ต่อนะครับผมแล้วก็อะไรนะพี่ เดี๋ยวนี่นะครับผมลองขับบังลมจะได้รู้ว่า57ทำไมมันแรงแล้วไม่ต้องถามนะครับผมว่า รถผมไปไหนนายรถเราไปไหนวะ
เอาบ่มี
ฮะ
บ่มี
บังลมเราน่ะไปไหน
บังลมนานพังไง
ก็เลยต้องทำเนาะ ไอ้ลมยางมันรั่วใช่ไหม นะครับผมก็นี่ก็ช่างอะครับ4วาล์วไปนะครับส่วนผมครับ57ของช่าง ที่เพิ่งทำจากพี่แบงค์
เกียร์3เป็นไง
เกียร์3แม่งลึกจัดแต่
ต้องลึก
ต้องลึกจริง ก็เดี๋ยวรอดูว่าทำไมเราถึงโดนพี่เฟรมแดก <laughs> ทำไมเราถึงโดนพี่เฟรมแดกก็เดี๋ยวผมขับให้ดูแล้วกันนะครับผมก็จะไปเขื่อนอุบลรัตน์เหมือนเดิมเนาะ ก็มีแต่นี่เขามีแต่อันนี้อ่ะ
มีแต่บิ๊กเบิ้มเลยนะนั่นไม่มีลูก
66ชัก5ใช่ไหมเนี่ย
โอ้
<laughs>
นั่นก็ลูกไง
57 คันนี้ลูกใหญ่ X-Max 3คันแล้วก็ Exciter โอเคแล้วก็นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆกันนะครับผมวันนี้พี่แบงค์ไม่ได้มาเพราะว่ามาแต่พวกผมมาแต่ผมมาแต่ช่างแล้วก็พี่ซิป แล้วก็พวกช่างพวกอัน เอ้าอันไปใส่วะ
ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม
ไปทุกคน อ้าวพี่ซิปแกรออะไรวะ สู้สุดใจครับ57เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมต้องเป็น57สจ เดี๋ยวผมจะเปิดคันเลขเปิดอะไรให้ดูนะครับผมแม่งแรงจัดผมบอกเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้นี่แค่เริ่มนะเนี่ย แต่ผมอาจจะหมอบไม่ค่อยได้ลึกนะทุกคนเพราะว่ามันติดหมวกด้วย แต่การจะทำให้ดีที่สุด จะกลับบ้านเขาก็ไม่ให้กลับไปทุกคน ดูดิเปิดแม่งเป็นมาเป็นมา ผมก็เลยอดใจไม่ไหว <laughs> ผมก็เลยจอดรถไว้ กับพี่แบงค์นะครับผม ก็เลยเดี๋ยวกลับมาทำ เฮ้ยสี่วาจะเอาก็ได้ปะล่ะแล้ว เป็นยังไง ฮะ
รถจันทร์อยู่ ปั้นหลอกเขาเมื่อกี้
รถจะมารถอันล่วงเลย ใครเป็นยังไง ใครเป็นยัง
รถซุปเปอร์ซิ่งพัง
พังอีกแล้ว หาว่าเลย เอาอีกแล้ว อันมือระเบิดอีกแล้วครับ ถ้าไม่แตกไม่ใช่อันซูเปอร์ซิ่ง ใช่ปะเนี่ย โอ้โหเขารักษาโลโก้เขาจริง <laughs> เกิดอะไรขึ้น
โอ้ฉายานี้ลบไม่หายจริงๆซุปเปอร์ห้าง อาจจะเปลี่ยนชื่อไหมหรอวะเพราะว่า
อันมือระเบิด <laughs>
แบบมันเหนื่อยแล้ววุบลง
แสดง
ลูกแตก
ควันแตกดิ เพราะว่า เขามันลั่นเขาเพราะว่าลั่น100 กว่าโลเด้
แมน
แถวบ้าน100 กว่าโลแล้ว
บอแต่ว่าตอนนั้นน่ะลูกมันชนได้ที่ว่านั่น
แมนมันเฉียวบัดนี้เราลบว่าวใหม่
เออ
น่ะในบางเกินอ่ะวะเนี่ย
นาทีแตก เอาหาเก่ารถมาใส่กันเขา <laughs> หาเก่าอีกแล้ว แม่ โดดหลุมแต่หลุมเลย ไปแล้วจ้า โอ้ย หมอบไปน้อยเดียวนะแม่เอ้ย ปวดหลังไม่ไหวเลย หมอบได้นิดเดียวอ่ะทุกคน ถ้าหมอบได้สุดแบบแกแม่ง ไปแล้ว หมอบได้นิดเดียวแล้วแบบมันติดหมวกแล้วอ่ะ ไปเลยจ้า แม่บอกพี่แม่เลยวะ วันนี้หน่อยไม่มีอ่ะ แต่เราติดหมวกเลยนะทุกคน เอาตะเลิดมานี่ นี่ขอตาวะ ฟัง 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 ไอ้ว่าโซ่ตกว่ะ ยัน ไอ้ว่าโซ่แล้วผมว่าโซ่แล้วลิงตกอะ แมน อยู่ดีก็เงียบไปไหม น่าจะโซ่แล้วลิ้นตกว่ะพี่ มันแกกแกกแกกแกไปเลย ไม่รู้ว่ะ รับ มันหลับตอนจอดเด้ จอดปุ๊บถืดถืดแกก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 แก
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเลย
เอาขึ้นมา ไป
เฮ้ยจะเกี่ยวไปบ้านขอจอดเดี๋ยวเลย
อะไรวะ
ได้ใส่เกียร์สี่แบบรอบปื๊ดเลยนะ
บอจอดแล้วมันไม่ได้เป็นตอนขับ
โอ้เราจะได้ไปด้วยกันเหรอพี่ดูจากตรงแล้ว
เฮ้ยพวกกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวซ้ำขับรถมา
เดี๋ยวขับให้ก็ได้ อันสิหมอมันมา
นายปาดเราเกี่ยวเข้าเกาะกลางตรงนั้นอ่ะเรานั่งขี่มาแซงปื๊ดใส่มาแบบแค่เหรอ
ตรงไหนวะ
มาปุ๊บเราถอนเลย
เป็นสิ ไม่เห็นหมวกมันไม่เห็น
ได้เกาะกลางเนี่ยบอกเนี่ยมือข้างหน้าหัวอยู่
แบ่งกินหอดแล้ว
มันอันนี้ไหม บอ จอดปั๊บ ทืดทืดทืดกำลังยูเทิร์นกลับเป็นบออยู่ดีมันดังเข้ามาเหมือนโซ่แล้วลิ้นตก มาสั่นก็ว้าวมันสีขาเลยติดแต่สตาร์ทมาติดเลย
ไม่เราคิดว่ารถเรามันลูกเบรกไปแล้วเด้ลูกแตกไปแล้วแต่ตอน
โอ้โคตรแตกเลย
ผมคิดว่าลูกมันแตกแต่โดนๆเลยเด้ รถผมก็เนี่ย
เกมอีกหนึ่งเกมอีกแล้ว เฮ้ยยังกีฬายังกีฬา
ไปเป็นคู่กัน
<laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่เคยขับรถหลับเลยนะนี่ โอเคทุกคนไปเดี๋ยว ว่ากันอีกที